ข้อดีของค่าความสัมพันธ์หรือค่าความสนิทในเกม ROV ที่หลายคนไม่รู้นะครับ ว่าเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแชร์ฮีโร่กับเพื่อนๆที่เราเป็นคู่หูหรือเป็นเพื่อนซี้กันได้ด้วยนะครับ ลุงไม่มีหยานก็สามารถจะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนที่มีหยานได้ นี่คือสิ่งที่หลายคนยังไม่เคยลองใช้ และลุงเองครับก็ไม่เคยลองใช้ใน EP ก่อนนะครับลุงสอนการตั้งค่าความสัมพันธ์หรือค่าความสนิทเบื้องต้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูหรือไม่รู้วิธีการก็ไปลองดูได้ครับว่าเราจะได้อีโมจิไฮไฟอย่างนี้ได้อย่างไร หรือเทคนิคเบื้องต้น แต่พอดีลุงได้คุยกับน้องม่อนนะครับ ต้องขอบคุณน้องม่อนมากครับว่าน้องม่อนบอกว่าลุงสามารถแชร์ฮีโร่ได้ด้วยนะ เพียงแต่ในช่วงแรกๆลุงไม่เข้าใจครับ เพราะว่าใน ID หลักลุงมีฮีโร่ครบทุกตัว ก็เลยไม่รู้จะไปได้ฮีโร่จากไหนมา เลยในรอบนี้ครับเลยเป็น EP ที่มีฮีโร่ไม่ครบ แล้วก็มาลองฝึกกับน้าสอนนะครับน้าสอนครูสอนศักดิ์นะครับ สอนศักดิ์ลายสวยมากๆ ก็คือมาแลกเปลี่ยนกันดูว่าฮีโร่ที่ลุงไม่มี แล้วก็น้าสอนใช้ฮีโร่ที่ลุงมี เราก็เริ่มต้นครับง่ายๆครับ ถ้ายังไม่เป็นพี่น้องกันยังไม่เป็นคู่หูกันหรือคู่รักก็ให้ส่งไอเทมความสัมพันธ์ทั้งดอกไม้หรือหัวใจหรืออื่นๆก็ตามนะครับที่เกมให้มา ส่งไปให้เพื่อนจนได้ครบนะครับเนี่ยคลิกที่เพื่อนครับ ส่งให้ครบจนได้ระดับเกณฑ์ที่สามารถจัดการค่าความสัมพันธ์ได้นะครับ จึงค่อยตั้งค่านี่ครับลุงก็กดที่หัวใจแล้วก็ส่งดอกไม้ให้กับน้าสอนนะครับ เราส่งโดยการกดที่หัวใจย้ำนะครับว่า ส่งดอกไม้หรือไอเทมต่างๆได้นะ มีปืนฉีดน้ำด้วยนะครับ มีคูปองด้วยแล้วกดบวกไปเรื่อยๆครับ ควรจะอย่างน้อยๆนะครับ100นี่ลุงทำไป200เลยครับ คือเพิ่มไปเรื่อยๆครับ วันหนึ่งเขาให้เต็มที่ไม่เกิน 200 ระดับค่าความสัมพันธ์นะครับ นี่ครับก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ได้ครบถึงจุดที่เกมเขาตั้งค่า เราก็เพียงแค่เข้าไปที่ตรงเพิ่มเติมของหน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วคลิกตรงเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วคลิกหาคำว่าความสัมพันธ์ เข้าไปจัดการตรงนี้ครับแป๊บนึงนะครับ เนี่ยผมก็ทำวิดีโอสอน นี่เดี๋ยวผมหาน้าสอนก่อนอยู่ไหนนะน้าสอนอยู่ไหนนะเดี๋ยวสักครู่นะเจอแล้วความสัมพันธ์ โอเค ผมเป็นขอเป็นพี่น้องส่งคำขอไปแล้วนะครับน้าสอนเราดูมีคำขอผมไปแล้วยังครับ กดแล้วนะผมอวดเพื่อนเลย เรียบร้อยเป็นพี่น้องกันแล้วเดี๋ยวคราวนี้น้าสอนลองดูเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอกลับไปดูที่ความสัมพันธ์ก่อน ตอนนี้ถ้าเข้าไปด้วยเกมเราจะเป็นพี่น้องกันละแป๊บนึงขอตรวจก่อนความสัมพันธ์ใช่แล้วเป็นพี่น้องกันนะน้าสอนลองดูว่าน้าสอนลองเล่นฮีโร่ที่ผมมีนะครับน้าสอนอยากเล่นตัวไหนเอ่ย จะสามารถใช้ได้หรือไม่นะครับ ในเกมมีเสียงลุงคุยกับน้าสอนด้วย แต่เสียงมีปัญหาเรื่องการสื่อสารครับไม่ค่อยชัดเจนนะ ลุงก็เลยจะขอ พากย์สดเสริมนะครับ มีเสียงแค่เล็กน้อยครับ นี่ครับลุงมีฮีโร่ถึง 105 ตัวจาก 114 ตัว ก็จะแชร์ให้น้าสอนใช้ มาฟังเสียงในเกมกันเลยครับว่าลุงคุยและลุงแชร์กันอย่างไร ผมกำลังอัดวิดีโอ ตอนนี้ผมไม่มีหยานะครับ ไม่มีเอาละ นี่ผมอัดหน้าจออยู่ครับ แล้วก็ผมจะไป ใช้บริการของความสัมพันธ์ก็คือกดที่ความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปดูที่ ความสัมพันธ์ นี่ครับ เรามีเพื่อนอยู่ ตกลงนะน้าสอนมีหยานนะครับ ถ้าผมไม่โดนแย่งจะเลือกหยานนะ ยังไงถ้าเกิดผมโดนแย่งไปน้าสอนไม่มีริโป้ใช่ไหมครับ เลือกริโป้ผมได้ไหม
ได้ครับ
โอเค เอาละครับ เรา
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเป็นสลิมดีกว่า
สลิมได้เดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีสลิม มีเดี๋ยวมี skin เท่ๆด้วย ได้เลยครับ สลิมน้าสอนก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องสลิมอยู่
โอเค ผมเอา skin ใหม่ให้เลย น่ารักดี โอเค ผมเปลี่ยน skin ไป skin นี้แล้วนะ เอาละ ตอนนี้ผมจะเลือกตัวหยาน แล้วนะสอนเลือกเป็นสลิมนะครับ โอเค เมื่อสักครู่เป็นเสียงในเกมนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าตอนอัดเสียงเนี่ยมีปัญหาการสื่อสารเล็กน้อยครับ เพราะว่าลุงทำงานอยู่ที่สวน เราจะเล่นได้ 5x5 หรือ 3x3 นะครับ ยังไม่เคยลงแรง น่าจะลงแรงไม่ได้นะครับ อันนี้ใครมีข้อมูลก็แจ้งได้เลยครับ โอเค มาลองดูว่าลุงจะสามารถแชร์ฮีโร่กับน้าสอนได้หรือเปล่า เข้ามาแล้วครับ นี่เลยครับ เมื่อเราเข้าไปในเกมนะครับ เล่น 5x5 หรือ 3x3 แล้วคลิกตรงการเลือกฮีโร่ครับ แล้วค้นหาฮีโร่นะฮะ หยานเป็น fighter assassin นะครับ คลิก fighter ก็ได้หรือคลิก assassin ก็ได้ครับ ดูตรงนี้ครับ นี่เลยครับ มีคำว่า แชร์ให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับ ถ้าดูที่เอนโซกับหยาน ซึ่งลุงไม่มีนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าแชร์ความสัมพันธ์ เราสามารถใช้ฮีโร่ที่ยังไม่มีได้เลย โอ้โห นี่ครับ เจ๋งจริงๆ และหลายคนไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดดีของการมีพี่น้อง มีคู่หู คู่รัก คู่บ่าวสาว และแต่กรณีนะครับตั้งไว้ แต่ลุงเล่นอย่างไม่เป็นนะครับ นี่แค่ลองให้ดูเฉยๆครับ แล้วก็จัดตั้งไอเทม ต้องขอบคุณน้องม่อนนะครับ ที่เป็นคนเริ่มต้นให้ไอเดียนี้ แล้วก็ขอบคุณน้าสอนที่มาลองช่วยกันแชร์นะครับ วิธีการใช้งานนำไอเดียดีๆ ที่หลายคนยังไม่รู้มาฝากกันครับ แล้วก็ มาดูที่สลิมครับ ลุงได้หยานมาแล้วก็น้าสอนเลือกเป็นสลิม แต่ปรากฏว่านะครับ skin นะ skin ของสลิมไม่ได้เป็น skin ที่ลุงตั้งไว้นะครับ นั่นแปลว่า น่าจะได้เพียงแค่ฮีโร่แต่ไม่ได้แชร์ skin ไปด้วยนะครับ ผิดพลาดอย่างไรก็แจ้งกันมาได้ครับ ต้องขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe นะครับ อย่าลืมครับ ของดีนำไปลองใช้ดูครับ การแชร์ฮีโร่การสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆครับ นี่คือของดีในเกม ROV ครับ